เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง FastFlag ครับ เป็นเทคนิคครับว่าเล่นยังไงให้เก่งขึ้นนะครับ ก็คือต้องมีเคล็ดลับนะครับ นั่นก็คือ FastFlag นี่เองลงไงไปดูกันเลย อ่าต่อมานะครับจะมาโหลด VoidStab กันเขียนใน Google ว่า VoidStab ครับ อ่ะพอเขียนแล้วครับ กดอันแรกเลย Release GitHub เนี่ย เอาพอเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็น หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดเก้า เนี่ย กดไปเลยครับ อันแรก กดเสร็จปุ๊บ อ่าจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เราเลื่อนลงมาครับ จะเจอ VoidStab exe ครับ กดโหลดอันแรกเลยครับ กดโหลดมาเลย ผมโหลดไปแล้ว เพราะฉะนั้นยังไม่โหลดต่อนะ โอเคเอาละครับ พอเข้ามานะครับ หน้า VoidStab แล้วกดที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นกดมาดูที่ FastFlag Editor ครับ กด Add New แล้วกด Import นะครับ แล้วก็ กดคัดลอกครับ FastFlag ของเรากดใส่เข้าไปกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นกด Save รอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดตอนนี้มันจะยังไม่ติดนะครับ กดมาที่ FastFlag Setting ครับ จากนั้นกดเปิด Allow VoidStab to Manage FastFlag ครับ กับ ไอ เอส พี FastFlag ครับ พอเปิดแล้วนะครับ FastFlag จะทำงานปกติครับ กด Save แล้วก็กด Run เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะแจก FastFlag ให้ตัวหนึ่งนะครับก็วิธีเอานะครับ เข้าไปที่ Discord ผมใต้ลิงก์นะครับ หลังจากนั้นมาพึบพอเข้ามาแล้วนะครับ มาที่ช่องประกาศครับ กดโหลด โหลด โหลด กดดาวน์โหลด เอ้ย พอกดโหลดมาแล้วนะครับ เปิด FastFlag ขึ้นมา กด Ctrl A ครับ จากนั้น Ctrl C ครับ เอามาใส่ ใส่นะครับ อ่าพอ พอ พอเราใส่เข้ามาปุ๊บ ใส่เสร็จแล้วก็ save กด run นะครับ ก็ตัว FastFlag ครับ จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไงเดี๋ยวอธิบายในเกมดีกว่า เอาละครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ปรับปรับกราฟิกสุดเลยแล้วกัน อ่ะ จะเป็น FastFlag นี้ครับ จะทำให้เลี้ยงบอลง่ายขึ้นนะครับ แถมตัวลื่นขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพกากขึ้นนะครับ จะไม่ได้ทำให้ยิงแรงเหมือน FastFlag อื่นนะครับ FastFlag อื่นต้องหาเองครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ FastFlag ก็คือ ทำให้เล่นง่ายครับ แต่ถ้าใช้ไม่ระวังและใช้ผิดกฎครับ จะโดนแบนได้ ครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ
มึงยิงโคเรียนด้วย
ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ FastFlag นะครับ หลายคนรู้แล้วแต่หลายคนยังไม่รู้นะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆนำใช้ก็ได้นะครับ บ๊ายบาย